นี่นะคะ วันนี้มีพัสดุจาก wawaii Squishy นะคะ ส่งมาให้ชา ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวจะแกะเลย นี่ นี่นะคะ อุ้ยมี unicorn ตัวเล็กด้วยน่ารักมากเลยอะนี่น่ารักมากนะคะ นี่คือแท็ก wawaii ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีม่วงชมพูนี่น่ารักมาก candy มากๆนะคะ น่ารักจิ๋วมากนะคะ ตัวเล็กแบบตัวเล็กมาก อันนี้จะแบบหลายสีหน่อยนะคะ ตรงนี้ตรงผมเขามีปีกด้วย จิ๋วแต่ slow หอมด้วย อีกตัวหนึ่งนะคะ จะบอกว่า Sleepy Unicorn นะคะ เป็นตัวที่อาชามีแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นก็จะแจกน้องๆนะคะ นี่หอมมากนะคะ unicorn สีพาสเทลนอนหลับอยู่บนเมฆ คิดคำถามอะไรดีนะ คิดไม่ออก อืม เอางี้ดีกว่า ชาจะให้ทุกๆคนนะคะ ทายว่าชาเนี่ยชอบการ์ตูนตัวไหนมากที่สุด จะไม่ใบ้เลย ถ้าใครแบบตามชาเนี่ยน่าจะแบบรู้ว่าชาชอบตัวไหนดูใน ไอ จี ชาก็ได้ แล้วก็บอกเหตุผลด้วยว่าทำไมถึงคิดว่าชาชอบตัวนั้น โอเค เดี๋ยวชาจะเลือกหนึ่งผู้โชคดีนะคะ แล้วก็รับอันนี้ไปเลย Sleepy Unicorn นะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณ wawaii Squishy ด้วยนะคะ ที่ส่ง Squishy มาให้ชา ชาชอบสองตัวนี้มาก น่ารักมากๆ นี่